เยอะอยู่เนาะแต่ว่าอ้าอ้า ก็ อืมอืม อืม นี่ทุกคน หมดเลยมือค่อย อ้าย โหดเกินนะทุกคนกระปูแถวนี้นะ หมดแล้วมือนี่ ตัวนี้ก็เลือดแตะนี่ ได้สองแปลวเลย ไม่ได้เซอร์ล่องมือเนาะทุกคน
ผลงานของเฮา ผลงานของค่อยหน่อย แตกต่างกันกับโพสีแห้ง
มีแต่ตัวน้อยๆ เอ้ยกุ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 ย
มัน ปอทุกคนอื้อหือ กระปูกระปูแดงบ้าโพสี
มีแต่ตัวน้อยๆนี่จ้า
ปอ นี่
ทักทายสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับซ่องสี่ ภูไทบ้านนาคือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้ค่อยกับซีมาจกกระปูแล้วก็ห้าวหน่อไม้คือเก่าทุกคน มีว่ามันเลยได้เรือบ่อนะทุกคนมื้อนี้ซีมาทางน้ำบ่อตะโกงนี่ทุกคนเอง ไปน้ำเดียวเลย ไปลุ้นไปเส้นน้ำเดียวเลย หูกับตัวน้อยๆทุกคนเลยทางนี้นะ หูไม่เยอะเนาะ บางที่ก็หูเยอะกระปูน้อย มันเป็นมันมันมีตัวเยอะ มีตัวตัวน้อยทั้งหมด ขาดตัวไหม เขามาคุดลายได้ทางนี้นะทุกคน เพิ่ก็มาแต่ทางนี้เนาะขุดกระปูนะ อืม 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 คุ้งแล้วป่ะ คุ้งแล้ว คุ้งแล้วทุกคน ขี้ดินน้ำหน่อเด้ มันสาบตัวนี้ สาบหรือไม้นี้ ดูสิ อุ้ย ยันหมุนแล้วทุกคนเอ้ย บอก ชีวิตจริงมีหนึ่งไป หมุนอายะละบะหือ นี่บอกนะว่าสิบายมือคอยน่ะ อือ อืมนี่ทุกคน กล้ามก็จนล้น แตะบ่ ตัวผู้นี่ ตอนเดียวปะเนาะ มันก็เด้อ ผู้ได้หู้ซ้อนเนี่ยตัวหนึ่งทุกคนแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนบ้างเนาะ สิหาขุด นี่ทุกคน นี่นี่นี่ คุ้งเลยตัวหนึ่ง นี่ ตัวแม่ทุกคนไอตัวน้อย นี่ แวบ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  ขุดก่อน ขาตั้งกล้องกับขาสั้นทุกคนเอ้ย ตัวยาวในไม่ได้เอามา อยู่หน้าเนาะ นี่อยู่นี่ก่อน ซับแล้วพอย่านอยู่ นี่ ก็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  อ่า โกย ปูนิ่มอีปีแล้วทุกคน ห้อยตะแลนตะแลน อ้าย ตัวน้อยๆนี่ก็นีบเก่ง ว้าย ก้อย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  อืม ซับแล้วทุกคนเอ้ย ตัวน้อยๆเนี่ยก็นีบเจ็บเลย ไปไปพูดนี้ต่อ นี่ทุกคนพูดนี้หน่อยนึงเนาะ กับปูน้อยสมพูนั่นแหละ อุ้ย สับอีเลยไหมนี่ นี่เลย คือมันจะตื้นนะทุกคนกระปูน้อยนี่นี่ สมกระปูน้อยเลยเสื้อมาก พอดีตะมุตะมิ แต่บัดครบแล้วก็บิดตะมุตะมิเลยนะ เจ็บอาลีครบแล้วค่ะ มีแม่นครบเคยบายทุกคนเอ้ยกระปูบาย ตัวตัวแม่ทุกคนเอ้ย นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นกอหน่อไม้เพกทุกคน โอ้ นี่นี่ เสียหน่อไม้เพกมาต้ม นี่ โดกนี่ก็บักเยอะเนอะ อึ๊บ หากันพี่ ก้อย อืมนี่ ดอกน้อยๆนี่ก็ อืมเป็นแมงเนาะ นี่ดอกนี้ อืม อืม ยุ่งกะลาย ว้าวโดนแปนมันมีไม่ยุ่งนะทุกคนเลย ยุ่งกะลายคือเก้า นี่ สิซ่อมเอาหน่อไม้เพก เอาพามามือนี้ พาหน่อย ไปจากโตละ บ้าลีนะ บ้าลีนะแห้ง น่ะซาฟิม นะทุกคนซาฟิมเราได้กระปูสามตัว
กระปูสามตัว
โอเค
ได้หลายบ่ ปลาพอสี่ได้กระปู โอ้ อือทุกคน ได้เป็นตั้งสิบสามตัว
คุดน้ำมูนี้เลย แต่ว่ามันโตน้อยเนี่ยตัวตัวเยอะบ่
สามตัว มันละเยอะจำเลยกระปูสามตัวนี่นะ
ก็เยอะเลยแถวนี้นะตัวน้อยไอ้ตัวมันยึดมันยี่ แต่พอกินได้นะ
นะทุกคนนะ
มันกูตามมูนี้แหละมันตื้นๆนะบางตัวก็คืบนึงสองคืบเนี่ย นี่คนนี้ก็ทุกคน พ่อเห็นกระปูอยู่ทุกคนแต่ว่ายังมีมันยังมืดเนาะ นี่ ขาตั้งกล้องก็เอาไม้ทุกคนเออ ไก่อยู่ลานลาน คงหรือยังคงหรือยัง เอาเฮละ จะคูดแห้งก็ยันซับนะ นี่ทุกคน นี่ นี่ทุกคน ไว้ ไต่ออกมาเลย อืม นี่ทุกคน ฮะ เออ นี่ อันนี้ก็ตัวเยอะเติบทุกคนเลยแต่ว่าเป็นตัวผู้นี่ พอดีตะมุตะมิ ตะมุตะมิเนาะ ปานมันครบแล้วมันสีบตะมุตะมิปันเลอแหละ อีเมนมันครบเฮ้ย มันเฮ็ดความรู้จักเนาะทุกคนมันสิจับมือเลยนะ ถ้าป้อนมีถือลายนะ มันสิจับเฮาก่อนเนาะเฮาทันได้จับมันซ้ำมันเกินนะ ไปไปขุดต่อ นี่ทุกคน อันนี้น่าสิเป็น คู่เก้าเนาะทุกคนแล้วก็มาโคตรไหมเนาะ ทดลองเบิ่งว่าค่อยสิขุดคุ้งบ่ ส่วนหลายนั่นเป็นซีบีคุ้งเนาะทุกคนมันเลิกแห้ง จนสุดแหนบางหูกันนะ อือฮึ โอ้ย ยุ่งกับบีค่อยลายไปเลยเนาะเพราะว่ามันล่มดิ ถ้าบีล่มนัง โหแปลนๆแบบนี้นะคืออยู่บีได้เนาะ ต้องได้หาพี่เลยมาโกบไว้ เนี่ยไปไม่ได้ก็ยุ่งยุ่งทุกคนเลย ไปทางห้วยด่านไม่ได้นะ แต่มามื้อนี้นะล่มเนาะ ก็เลยบินนี่ไปเลย นี่อุ้ย นี่ทุกคน ก็เยอะอยู่เนาะแต่ว่าอ้าอ้า ก็ เจ็บเลยทุกคน อืม นี่ ไม่ได้เยอะปะเลอ กระลืนตัวนั้นเนาะ เจ็บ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  อืม เพชรความหูจักแห้งเกินไปแล้วนะ นี่ทุกคนตึงกัน เบิ่งนี่ อ้ามือไปทาเลย อุ้ยอืม อย่าจับมือเขาก่อนแม่ ให้เขาจับก่อน อืมอืม อืม นี่ทุกคน มัดเลยมือใคร อ้าย โหดเกินนะทุกคนกระปูแถวนี้นะ มัดเลยมือนี่ ตัวนี้ก็เลือดแตะนี่ ได้สองแปลวเลย ไม่ได้เซอร์ล่องมือเนาะทุกคน เอามือสดเลย อืม นี่ตัวนี้กันทุกคน นี่ <laughs> มีกาเสี่ยงแล้วทุกคนเลย บ้าง นี่ ถ้าป้อนมือกันเลยครบมือเลย ปึ๊บเอาครบนีบนีบ มันก็หูได้ทุกคนมีแม่นมือจะ ครบแล้วก็ป้า ถ้ามือนะครบจะเลือดออกผู้ อืม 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 หล่นไปแล้วกล้ามหนึ่ง ตัวผู้ทุกคน ตอนนี้ก็ซิมาหาหน่อไม้ต่อทุกคน หลังจากที่เราขุดกระปูแดงแล้วกันเนาะ อืม อืดละทุกคน แหน่งนางมันก็บ่ได้ยั่งนะป่านนี้นะ แต่เก้าน่ะเลอะเนาะเดี๋ยวนี้ห้าสิบเลอะแล้ว ถ้ามีเอาก็คือมีได้กินเนาะ ถ้ามีเอาแหน่งมันก็ มันเมิดแล้วมันยาอ้อได้ทุกคน ห่อกระโดงนิดน้อยนึง อาหารตามฤดูกาลก็แบบนี้แหละ เมิดยามแต่ก็คือเมิด ต้องท่าอีปีหน้าเนาะ ถ้ามันเมิดก็ต้องท่าอีปีหน้าเพื่ออีจะได้กิน สิเราไปทางคุณอีก นี่กระปูของเฮากับทุกคน ถ้าได้เต็มคลอง คักปะเลอ มันสะเล่าได้อยู่ นี่ทุกคนตัวนี้ ในกระปูตัวเยอะนี่ทุกคน นี่ ตัวแม่ทุกคนแม่นแม่ไข่เนาะ น่าจะแม่ไข่เลย ตอนนี้เราก็ออกมาตะป้าแล้วทุกคน อ่ะ กระปูกระท่าเมอเบิ่งอยู่เฮิรนเอา สิตามมาเบิ่งกระปูสายฟิล์มอยู่เฮิรนพุ่นเลย
ยังมีที่ตาม
<laughs> สายฟิล์มหิวข้าวแห้งแล้วทุกคนเอ้ย
ทุกคนเฮามาฮอเทอร์แล้วนะมาเบิ่งผลงานของเฮา ผลงานของคอยหน่อย แตกต่างกันกับโพสีแห้ง
ถอดว่าเจ้า
นี่
มันอุดลุด
อันนี้ผลงานของคอย
จังพ่ออีนั่นมันรอดจังเว้าสิละวะ ว่าปิดมันร้อนมันนอนมันนะ
อันนี้เนี่ยเบิ่งหน่อไม้ค่ะ
บ่
หน่อไม้ลายแห้งหน่อไม้ลายทั้งหมดอันนี้จ้ะ
Phần gì rồi có cái là cái gì đã được hôm đúng đó
นี่คือผลงานไปหากินมื้อ นี้
hôm nghe mà นี่นี่อันนี้ dây.
นี่ทุกคนผลงานของเฮาเนาะ มีแต่ตัวน้อยๆ
คือแนะนำอัพแท้
สงสัยปีนล่นได้อยู่เฮ้ยเอ้ยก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 ย
มัน ปอทุกคนอื้อหือ กระปูกระปูแดงบ้าโพสี
นี่ก็ตัวนี้ไง นี่จ้า
ปอ นี่ นี่ผลงาน อันนี้ผลงานบ้าโพสีทุกคน ปอ กระซ่ามึงเยอะนึ อันนี้ผลงานของค่อย แตกต่างกันแห้งเนาะผลงานค่อยนั่นน่ะน้อยเดียวนึแล้วก็มีหน่อไม้อันนี้ก็หน่อไม้ค่อยเนาะ ของบ้าโพสี อือหือจะอ่อนเด้ปอ หาได้เยอะด้วยวะ หากินเก่งแห้งทุกคนปอ
แต่ว่าก็ถือว่าได้หลายกับมื้อนั้นทุกคนเอง มื้อนั้นได้เศร้าปลายโตเนาะทุกคนได้เศร้าสี่เนาะ มื้อนี้ยังไม่ได้นับนี่ นี่ทุกคน อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ของเรา อือฮึ ไม่ได้ได้หลายเนาะทุกคนมันมีมี่เนาะ เข่าหาก้อนแน่ทุกคนเลย กระปูกัน มีทุกคนกระปูของเราเลย หากระสีขังซะนี่เนาะ ขังไว้กินลายมือทุกคนเลย ขังไว้กินลายมือ เมื่อกะโตซับโตพี่เลอห้ากะเลอไว้ฟักหมกเนาะทุกคนถ้าสีหมกเอามาแรง กระปูก็ได้หกสิบหกสิบสามตัวเนาะทุกคน ได้หกสิบสามตัว ถือว่าได้ลื้นมื้อนั้น มื้อนั้นได้สาวสี่แต่ว่าเป็นตัวเยอะเนาะมื้อนี้น่ะหกสิบสามตัวแต่ว่าตัวน้อย อันนี้ห้ากะสีสีต้มเนาะทุกคน เกมซื้อหม้อ เกมไว้เนาะเพราะว่าเรานึ่งข้าวอยู่ ข้าวซุปจัง ทางต้ม ตอนนี้เรากับซีมกกระปูเนาะทุกคน มา เสื้อกระเทียมสองนี่จ้า สองสามเงียมพอแหละสี่เนาะเสื้อสี่เลย เป็นโน่กระสอง เครื่องสอง หนึ่งบ่ง เกิดสิบ่ซื้อ ซื้อซ้ำเดียวนั่นแหละเนาะ มีโฮซิเคอร์ คือเฮ็ดคือโมกิโลนั่นแหละทุกคนเลย นี่ก็ ผักอีตู้ทุกคน ที่ใส่น้ำตาลอีกทุกคน เครื่องโบ้งเนาะ สิตามตามให้ ตอนนี้ก็สิเกียม หมกกันทุกคน ผักอีตู หมกคือเก้ามื้อนั้นเนาะ วันนี้ก็สิหมกตั้งเท้าคือเก่า ตอนนี้ห้ากับสีก้อยหอยนะทุกคน นี่เสื้อเก๋อ ยังมันสิเค็ม เสื้อข้าวไหม้จ้า เสื้อมาคิดป่น เสิร์ฟแป้งนัว ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย ใส่น้ำมะนาว ใส่มะนาวสองกีบทุกคนเลย นี่ก็สิก็เลยเลย นี่ทุกคนอันนี้ก็สิเป็นก้อยหอยของเฮา ก้อยหอยหรือว่าก้อยผักเนาะทุกคนนี่ มันจะผักล้นๆ อืม อืม เน้นผักเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้หมกกระปูของเฮาก็สุกแล้วเนาะนี่ จ้า แทนแทนแทน อืม นี่ทุกคน
เวลาเราที่ต้องคุณเรา
อันนี้สิเป็นหมกกระปูเนาะ อันนี้สิเป็นหมกกระปู นี่ทุกคนอันกินของเฮาก็มี หมกกระปูแล้วก็ ก้อยหอยแล้วก็ข้าวจีดอ มาจ้ะทุกคนกินข้าว
เดี๋ยวมันจะแห้ง
มัน วางมันอันนี้อิหยังมัน อืมมักนะ
ทำที่ใหญ่เลยนะ
มาเลย
นะเขาทำมา
เรื่องหาวี
อืมเผ็ด
เฮ้ยจะโตมาที่ มาละ อืม
ปลา แปดโต๊ะ
เออเดี๋ยวจะมาที่
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะทุกคน ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์
มาไหน
กดแชร์ กดซับสไครบ์ค่อยได้ทุกคน
เป็นมาตัวทางเลย
พอมีแฮงค่อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ
เรามียังไม่มาทางเหนือ
พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย